สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกจ้าอยากอวดจ้าอยากอวด ซุปหน่อไม้พี่น้องซุปหน่อไม้แห้ง ซุปหน่อไม้แห้งเฮ็ดแห้งมาแต่บ้านแล้วมาแช่น้ำเลยมากินอยู่มาซุปอยู่พี่น้องซุปหน่อไม้
ขอให้นาน
แม่ค่ะ
ซุปหน่อไม้จ้าแซ่บไหม
เออ
กินกับปลาพี่น้อง ปลากระพงขาวจ้า
แกงอร่อยเยอะป่ะ
กินกับปลากระพงขาวพี่น้องเนี่ยอบปลากระพงขาวกินกับซุปหน่อไม้
นิ่มนะ
กับข้าวเหนียว
แกงก็อร่อยนะ
ข้าวเหนียวดำพี่น้องข้าวเหนียว
แกงก็อร่อย
แกงกะทิเหรอ
ดำ
แกงใส่ไก่ใส่หมู
กินน้ำกันจ้ะพี่น้อง
แช่น้ำแล้วก็แกงเป็น
อืม
อร่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสิคะพี่น้องทั้งหลาย
สวัสดีค่ะ
<laughs> มีแต่คนอุดมสมบูรณ์ พลานามัยที่ดีด้วยการกินซุปหน่อไม้พี่น้องบ่ถูกหวย กินซุปหน่อไม้ที่ดีมียังมีซุปหน่อไม้ช่วย ข้าวเหนียวดำพี่น้อง แต่ก็กินซุปหน่อไม้ตอนนั้นเราทำให้เลยเนาะเอ้ยเนาะ
อะไร
มันแข็ง
ตอนนั้นมันแข็ง
ข้าวเหนียวเหรอ
มัน
หน่อไม้
ซุปหน่อไม้
เหรอพี่ไม่ได้แช่น้ำเหรอ
แค่แป๊บเดียว
เหรอมันต้องแช่น้ำ
ตอนนี้อันนี้นิ่มเลยเนาะพี่ไม้เนาะ
จ้ะ
เห็นไหมสุดท้ายเราก็แก้ไขได้ปะ
ไม่มีพริกขี้หนูสดเหรอ
มือในสวนอะไปเก็บเอา
จะทำอะไร
ไปกินขนมไปเก็บมันมีอย่างนั้นเพื่อน
มันยังมีอยู่เหรอ
มีไปดู
ทำมันกินแก้วเหรอ
อืม
ปฏิจบ
นกกินพริกเนี้ย
มีอยู่เอ้ยมี
ไปเก็บก่อน
อะไรวะสิมา
มันไม่เผ็ดไม่สะใจ
มันไม่เผ็ดแล้ว
เผ็ดมา
เออแล้วพอเผ็ดแล้วพอไปเก็บ พริกขี้หนูมันติดอันต้นมันแห้งแล้ว เราไปเก็บมากินกับอันซุปหน่อไม้ จะให้กินแล้วเผ็ดเลยเหรอมันไม่เผ็ด ถ้ากินเผ็ดเลยจะกินได้เหรอ
แต่แบบว่า
ตามอายุเยอะกินเผ็ดมาก
นานนึกว่าจะใส่เสื้อผิดข้างไปเนี่ย
ฮะ
น่ะไม่ผิดถูก
ไม่ผิดหรอก
อร่อย
แต่ซุปหน่อไม้ทำเหมือนลาบเหรอ ทำเหมือนลาบเหรอ
พี่ก็สุ่มทำนะพี่ดู YouTube
เออ
อร่อยไหม
อืมอร่อยอยู่ก็ยังทำไม่เป็นซุปหน่อไม้เนี่ย
พี่ทำจะพี่ดูจาก YouTube ไง พี่ก็เลยทำตาม
บังเอิญอยู่เมืองไทยก็ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ในซุปหน่อไม้เนี่ย
พี่เป็นคนชอบกินซุปหน่อไม้นะแต่ซุปหน่อไม้ไอ้นั่นน่ะไม่อร่อยพี่ไม่ชอบกินหน่อไม้ปี๊บเขาน่ะ
อ๋อเหรอ เออ
มันเปรี้ยวมันเหม็นเปรี้ยวแล้วมันทำให้มันไม่ชอบ หน่อไม้สดเนี่ยมันอร่อยถึงมันจะแห้งแต่มันก็สด
มันไม่เหม็นเนาะ
หืม
มันไม่เหม็นเนาะมันสดเนาะ
อืม พี่ใส่ใบสะระแหน่ใส่ใบผักชีใบเลื่อย นั่น
อืมสิไม้
อย่าร้องนะ
<laughs>
เห็นไหมมีพริกอ่ะ
ดู ดู
ปลามันชุ่มนานๆเนาะ
อืม
เออหยิบปลาถึงมาเอ้ยหยิบปลาเด้อ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งกำลังมา
หนูชอบกินปลามักโก้ ตำหนูชอบ ชอบ
จำได้ไหมที่เรากินเนาะ
มันดีนะ
อืม
มัน
มันมัน
จำได้เรากินด้วยกันตอนนั้นอ่ะ
อืม
พี่ไมค์กินสองตัวกับไอนาสองคนอ่ะข้าวหมดกระติบใหญ่เลยนะ
อืม เออ
ไม่อิ่มนะนาเนาะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็กินเสร็จแล้วกินน้ำไปไม่ได้เลยกันนี้
จุก
แน่นปึงเลย
หนูกินข้าวเหนียวกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มนะ
เหรอ
อืม
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม แต่มันจุก
กินจน
แล้วมันไปอืดไง
เออไม่อิ่มหนู
กิน
กินไปกินมาสุดท้ายอืดเลย
เป็นคน ที่กินข้าวเหนียวไม่เคยไม่รู้จักอิ่มนะ ต้องกินเอง
นี่แหละเราอย่าทำอะไรเยอะถ้าทำเยอะแล้วมันจะไม่กิน
ที่บ้านแกเขากินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้ากันปกติ
เจ้า
ข้าวเจ้าบ้านหนูก็กินข้าวเจ้านะเอ้ย
อืม
แต่ว่า
อืม
บ้านหนู
แต่ว่าแต่ข้าวเหนียวเขานึ่งกินเล่น
ร้อยเอ็ดน่ะ
อืม
ๆเออเขาไม่ได้นึ่งกินเป็นเพื่อน
บ้านหนูอยู่ร้อยเอ็ดก็กินข้าวเจ้าแต่กินข้าวหอมมะลิกินข้าวหอมทุ่งกุลาน่ะ
อืม อืม มันก็หอมเหมือนกันแต่ว่า
อืมห่อผักอร่อยอ่ะ
อัน พี่น้อง อยากกินหน่อไม้เนาะก็เลยเห็น ตากแดดมาจากเมืองไทยเนาะ
เออ
ตากแดดมาจากเมืองไทยพี่น้องกันแล้วก็เอามาเนี่ยก็มาแช่น้ำก็แช่น้ำไปคืนนึง แช่น้ำไปคืนนึงแล้วเอามาต้มต้มแล้วก็ต้มน้ำธรรมดาแล้วก็ต้มใส่ยานางอีกทีนึง ต้มใส่ยานางอีกทีนึงยานางกับใบแห้งมาเด้ เอาแห้งมากกับไม่นั่นเอามาแช่น้ำสักคืนนึงมันจะออกเป็น
ข้าวกันฝรั่ง
เขียวขึ้นพี่น้อง
อืม
ซื้อถั่วอันนี้มาเหมือนจะแก่
หวานอ่ะ
อืม สวิตเขาเรียกคืออะไรนะสวิตพี
สวีทพี เรียกสวีทพี หวาน
อย่าลืมดูญาตินะญาติร้องไห้เป็ดน่าขยับมาพี่ไม้น้ำไม่ถนัด
เนี่ยดู
นัดแล้ว
เต็ม
อืม
กินหัว
ฮัลโหล
กินหัวกินหาง
เอาไปเดี๋ยวเอาหัวให้
อืมอยาวหัวอย่างเดียวโอ้โหมีแต่กระดูก ไอ้นี่
เงยจะเอาให้
หัวก็จะหัวอย่างเดียว
นี่ ยังไม่มีเขี้ยวเนี่ย
หัวจะหัวอย่างเดียวจะกินอะไรล่ะกันเนี่ย
ไม่รู้ก็เห็นว่าจะกินหัวนะ หัวปลานี่ก็มีแต่ก้างนะมีแต่กระดูกเลยนะ
ก้าง
มีแต่ก้างโคลูอยู่ไป
แต่หัวปลาไม่โคนะกินได้นะ
เออปลามาโกหัวมันนิ่มกินแบบ
หัวนิ่มกระดูกนิ่ม
กินได้ทั้งหัวอืม
เดี๋ยววันหน้าก่อนจะอบแม่ก็จะกิน
ตัวใหญ่ด้วยตัวอ้วนด้วยมาโคนะ
มัน วันนี้ก็ตามใจฉันก่อนจะกินปลากระพง หน้าร้อนอ่ะเนาะ
อืม
ถ้าโรงงานยังอยู่ในสถานการณ์นี้พวกเราก็จะ <laughs> เจอตัวกันตั้งวันศุกร์
การอีกนานมั้ง ก็ยังดีดีเรามีงานทำพี่เต้
โชคดีมาก
อืม บางคน
อะไรก็ช่างเรามีงานทำ
อืม
อะไรไม่โชคดีเท่ามีงานทำดอก
อืม ก็ไม่มีงานทำ อะไรก็แย่ไปหมด
คนก็ทำพาทำยังทำเลยเนาะ
เออ ขาดอะไรขาดได้ขาดเงินขาดไม่ได้นะ
โอ้ แน่นอน
<laughs>
ถ้าไม่มีเงินจะกินอะไรล่ะคะ
แน่นอนเลยล่ะ
อืม เงินไม่สำคัญจริงแต่ป้าขาดไม่ได้
เงินไม่ใช่เรื่องสำคัญนะแต่ขาดไม่ได้
ขาดผัวขาดเมียก็ขาดได้นะ
แต่ถ้ามีเงินแล้วก็วิ่งแสวงหากันนะขาดผัว มีเงินแล้วอยากได้ผัวแล้วกันเนี่ย ยุ่งอีกอะ
อืม หาตรงไหนก็ได้ผัวนะ
เงินซื้อได้ทุกอย่างซื้อผัวก็ได้ ซื้อได้ทุกอย่าง
พี่น้อง มาสมัครเด้อ
ใครอยากเป็นผัวสิมา
จริงไหมล่ะ
ไปเป็นผัวเอ่ยก่อนก็ไม่สมัครเด้อ มีเงินแล้ว มีเงินแล้ว ตอนนี้อยากได้ผัว
ขายเสีย
คนก็ได้เนาะ
คนดูคงงงว่าอะไรวะ เท่าบ้านนี้ยังอยากมีผัวอีกเหรอ
ฝรั่งหนักยิ่งแก่ก็จะมีผัวใหม่ก็ว่าชีวิตสดชื่นตลอดนะ
อะไรวะงงคงว่านะ
ก็พูดเล่นๆไปงั้นนะ
ได้ก็ดี
ความรู้สึกมันไม่มีแล้วตอนเนี้ย มีแต่ความรู้สึกอยากได้เงิน
นั่นแหละไม่มีเงินแล้วอยากมีผัวแล้วก็เนาะ
<laughs>
<laughs> มีเงินแล้วอยากมีผัวแล้วกันเนี่ย
แล้วก็ไม่แน่เนาะถ้ามีผัว
อืม
อาจจะมีก็ได้นะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ ชีวิตคนเน่ากับบ่ฮูนะพี่น้องเนาะบางคนก็ เสียทองต้องหัวไม่ยอมเสียผัวค่ะไม่จริงหรอก
อืม บ้าเหรอ ทองเท่าหนวดไก่ก็ต้องรักษาเต็มสุดชีวิตแล้ววะ
สลึงเดียวยังไม่อยากให้หายเลยเนาะ
ทองแพงจะตาย
กั้งอย่างนี้ด้วยนี่ อย่าจำนะกั้ง
บาทหนึ่งตั้ง33,000 34,000
เหรอ
เออทองอ่ะ
ไม่รู้ไม่เคย
เดี๋ยวนี้นะ
อืม
34,000แล้วเหรอโอ้
อืม ไม้ก่อน5,000 34,000
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออแพง
เดี๋ยวไม่มีจานจานไม่ที่มาจากก้างก่อน
มีแต่แพงขึ้นแพงขึ้นไม่มีลงเลย
เนาะ
อืม
เดี๋ยวคนนะพี่น้อง
ทองอ่ะ
เงินขึ้นไหมตอนนี้
ไม่ขึ้นหรอกขึ้นมันก็
ขึ้นมาลงแล้ว
ลง
ขึ้นเต็มที่ก็45พี่
อืม
อืม
ก็ยังดีเลยได้45เนาะ
อืม
ไม่ได้เช็คนานแล้วเนี่ย
เอาเอ้ยเอามาใส่ข้างเนี่ยข้าง แต่ข้างแล้วน้าก็อย่ามาเนี่ยของเรา
ห่อผัก แล้วก็ห่อพริก
ทำไมทำอะไรน่ากลัวหลาย
เอ้ย แกจะมายุ่งอะไรกับการกินเนี่ย
เอาก้างใส่นี่ อืม
กำลังแซ่บกำลังแซ่บห่ออย่างแซ่บเลย คำใหญ่ด้วย
เออกินได้ งอตัวมัน
ทำไมอ่ะ
ก็เครื่องอบมันไม่ยาวไง
อืมใช่
เออ
แต่มันกินอร่อยนะมันกรอบนอกนุ่มใน
อืม
ถ้าเราไปย่างมันจะแห้งหมดไงเนาะแต่เนาะ
อืม
จ้ะ
หนูอบทุกวันเลยเครื่องหนูใช้ทุกวันใช้งานทุกวัน
ปลาเหรอ
ไม่ เครื่อง อบหมูอบไก่อบทุกวันได้ใช้งานมันทุกวัน
ระวังเลยเอาติดฝามันร้อน หั่นออกมันด้วยทำมันร้อน
ฉันชอบฉันชอบเครื่องอบอันนี้เพราะอะไรรู้ไหม มันกรอบนอกนุ่มใน
อืมอร่อยเนาะ
อร่อย แล้วมันไม่แห้งไง
พี่แตนใช้ระบบไหนหนูใช้ air fry
แก้ไฟเลยเนาะ
แล้วมันมีได้ระบบให้เลือกใช้นะ
รู้
อืม อย่างอื่นยังไม่เคยใช้ใช้แต่ air fry อย่างเดียว
ระบบกริลเราไม่เคยใช้
เออเหมือนกัน ทั้งอบมันทั้งอบเนื้อทั้ง
อันเดียวกัน
ทุกวันอืม ทุกวัน <laughs> ใช้ทุกวัน
ประหยัดก็อบไอเตาอบเองเนาะ
อืมปีเตอร์
แต่ฉันชอบไอ้
อืม
มันอ่ะฉันชอบไปใส่ไมโครเวฟอ่ะ
เหรอ
โอโนไม่ชอบใส่มันก็แบบ
มันเหนียวเหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มมากเลยแล้วเปลือกกรอบ
ชอบใส่แอร์ฟรายมาอร่อยฟ้า
อืม air fry อร่อยไหม
ใส่ทั้งลูกอ่ะ
อื บ้านหนูปีเตอร์กินมัน หนูทุกวันวันละสองหัว หัวสองหัว
ดีนะ
อืม ผักมัน หนูกินข้าว
พี่น้องมากินน้ำกันด้วยจ้า ซุปหน่อไม้แซ่บแซ่บ บ่ได้กินหน่อไม้สดก็กินหน่อไม้แห้งแซ่บหลายแซ่บแห้ง
ฉันก็ชอบ ใบอบอ่ะ
มันเหนียวเหนียวนุ่มๆเนาะ
ฮะ
มันนุ่มๆเนาะเวลามันแห้งเนาะ
เนี่ยนะ
อืมหน่อไม้อ่ะอืม
อร่อย
อร่อยเลยก็สดเนาะมันนุ่มๆอ่ะ
มันนุ่มๆเนาะมันเส้น
อืม
มันกรุบกรุบกับกับ
มีนุ่มๆอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ฉันแช่น้ำแต่บ่าย 2 โมงทั้งวันอ่ะ
อืมใช่ครับขึ้นซึ่งละ
แช่ไว้โอ้ย 3 โมง
อืม
แช่แล้วก็แช่ไว้เลย แต่ต้องล้างก่อนนะ
อืมนั่นแหละนะ
ล้างเพราะว่ามันเป็นไอ้ที่เรามาจากเมืองไทยไม่รู้ไปตากอะไรมั่งใช่ไหม
ล้างก่อนแล้วก็ แช่แล้วก็เอาออกมาล้างแล้วก็ต้ม หนูก็ทำอย่างนั้นแหละยิ่งต้มจิ้มน้ำพริกอร่อยยิ่งพี่แตก
ต้มเสร็จแล้วก็เอา มาใส่น้ำยะนาง
อืม
พี่เอาใส่ตะไคร้ด้วยนะต้มเวลาต้มใส่ยะนางใส่ตะไคร้ด้วย
อืม
เอาตะไคร้มาทุบๆๆใส่ อยากกินมานานแล้ว กลัวทำไม่อร่อย
อืม
ตอนนั้นมันอร่อยแต่มันเหนียวนะเอ้ยเนาะ
จ้ะ เหนียวเคี้ยวไม่เข้า
<laughs> ทำบาปกัน ย่างปลาดุกอย่างดีนะ
อ๋อ
แล้ว
ขอไปหน่อย
ย่างปลาดุกอย่างดีโทษ ย่างปลาดุกกินอย่างดีไปกินข้างนอกอย่างดีเลยนะ
อืม
ปากกัดติ้นถีบเอา ไปนั่งกินตากอากาศแดดนะมันมีแดดนั่งเป็นตากแดดนะ
แข็งกระโดกเลย
ตอนแรก ตอนแรกหนูไปบ้านคนไทยนะหนูเห็นเขากิน ไม้แห้งอะ ตามเอาเธอไปไหนมาบอกแม่เขาทำให้หนูก็เลย จัดการเลยสั่งเลยสั่งให้เขาทำไมให้แม่รู้ทำไม เขามาทำยังไงอะลูกหนูก็บอกวิธีทำไง ทำยังไง
ปันตากแดด
อืม
ปลาตัวหนึ่งละ
ฮะ
ปลาตัวหนึ่งสุกแล้ว
อืมแบบ เขาลวกก่อนนะพี่แดง
เขาก็ต้องอย่างนั้นอ่ะ
อืมเหมือนเราทำสะเดาตากแห้งอะ
มันจะได้อยู่เนี่ย
เออมันจะได้อยู่
สมัยก่อนก็
แขนเสื้อดึงขึ้น
ทางบ้านนะเขาก็
อืม
ทำอย่างนั้นแหละ
อ่า
ตากแดดไว้กินเวลาหน้าไม่มีไง
อืม
คนจีนก็เท่าทำเป็นเนาะ
สับสับสับ
เขาจะไปแช่ไปตากแดดแล้วก็เอามา
อืม
โละไปตากแดดเนาะ
อืม
คนจีนเขาสรรหาฉลาดฉลาดมา
อืมมาทำกิน
เขากินหน้าหนาวเนาะ
อืม
เนี่ยพวกเราก็กินหน้าหนาวเนี่ยเนาะ
เออ เมืองจีนอย่าลืมว่าหน้าหนาวมันหนาวจัดนะ
ยังดียังได้กินอีกหลายมื้อนะพี่ พวกเราจะได้กินอีกหลายเงินหน่อไม้ พอดีสะระแหน่ที่บ้านที่สวนเกิด
มันชอบมากเลยนะข้าวเหนียว
สะระแหน่ที่สวนเกิดพอดี
กินแล้วมันระบายลมออก
งามมากนะสะระแหน่เมืองนี้เนาะ
พี่ถอนทิ้งหมดแล้ว เหลือไม่เยอะของพี่เหลือไม่เยอะน่าเป็นไม้เนาะ
บ้าปลูกผัก
นะดอกไม้ที่แกให้พี่มานะมันออกเต็มเลยนะดอกน่ะ
เหรอ
ออกดอกเยอะเลย
ดอกอะไรวะ
ดอกที่แกซื้อพี่ตอนนั้นน่ะพี่ปลูกข้างต้นแพรน่ะเอาตั้งข้างต้นแอปเปิลน่ะ
ไอ้ที่สมบูรณ์เหรอ
ใช่
อ่ะ
ออกดอกตะปุตะปิเต็มเลย
ที่ดอกสวยๆอ่ะ ที่แกเอาบอกว่าดอกสวย
อืมดอกเลย
ดอกอะไรไม่รู้
แต่สวยเนาะ แต่มันเป็นต้นใหญ่นะแต่มันโตช้ามาก
อืม
มันเป็นเหมือนต้นไม้ยืนต้นเลยไหม
อืม
อืมดีเนาะ
ก็ต้นไม้ยืนต้นแหละ
ใช่ไหมเวลาเราไปเวลไปสกอตแลนด์ช่วงหน้าสปริงอ่ะเห็นไหมที่มันออกดอกเต็มเขาอ่ะ
ไม่รู้ไม่สังเกต
มันจะออกดอกตามภูเขาอะเต็มเขานั่นแหละ
พี่หมายว่า ทำไมไม่เอาดอกสักที <laughs> ปีที่แล้ว
สงสัยเดือดใช่ไหม เดือดบ่นไม่ออกดอกสักที
เลยปีนี้เลยออกใช่ไหม
อืม
ปีนี้มาเยอะเลย
อืม
ตามคำขอ
เดี๋ยวจัดให้บ้างเนี่ย
ขอให้ถูกหวยสิออกดอกแล้ว
ออกดอกแล้วก็ไปนับดอกสิว่ากี่ดอกแล้วก็ไปซื้อสิ <laughs> นับเข้าไปสิ ขนาดเมืองไทยอ่ะ ต้นกล้วยมันผิดรูปเห็นไหม ต้นกล้วยคือต้นมะพร้าวที่มันผิดรูป <laughs> ยังไปขอหวยกันเลย
ถูกแล้วใช่ไหม
ยังบอกถูกมาไม่รู้จักกี่บาท
สำหรับ
พี่กะ มันเข้าผิดรูป
มัน <coughs> เคี้ยวแล้วมันสำลัก
อืม
มันฉุนไง
ชุน
อืมอืม
พริกสด
พริกสดมันจะเผ็ดกับพริกแห้งนะ
เดี๋ยวเอาปลาไม่ติดก่อน
มันขึ้นสมองเลย
อืม
เอาปลาแม่งตัวหนึ่งก่อนนะพี่น้อง
ขอโทษเด้อพี่น้องสำลักพริก
เยอะมากกระกินชิปเข้าไปแล้วอ่ะ
ข้าวเหนียวยิ่งกินยิ่งมัน
อืม
กินลืมไงลืมอิ่ม
อืม ขนาดกินชิปเพื่อแพ็คหนึ่งนะ
ถ้าแกไม่กินชิปกินก็กินเยอะกว่านี้
อืม
ชิปมันก็อิ่มเหมือนข้าวนะ
อืม เดินผ่านเห็นคนกินอีกมา อยาก
เวลาหิวเห็นอะไรก็อยากมันแหละ
อืม
มาอีกเลยจ้ะพี่น้องตัวหนึ่ง ปลากระพงขาว มากินน้ำกันพี่น้อง
ตัวใหญ่เนาะ
เมื่อวานที่ฉันไปช้อปปิ้ง
อืม
ไปเที่ยวอ่ะไม่ได้ไปช้อปปิ้งไปเที่ยวอ่ะ
เออไปไหน
ฉันจะอยากจะกินชิปเหลือเกินอยู่ที่เวสเทสโตนเนี่ยนะ
อืมนายไม่ชอบไปกินที่มาจานแค่8 ปอนด์
คิดถึง
อืม
คิดถึงกับข้าวที่บ้าน
อืม
ก็เลยเสียดาย เสียดายกับข้าวเลยกลับมากินบ้าน
อืม มากินหัวหนูกินหาง
มันคือหัว
อืม นะมาอีกหัวหนึ่งเอาป่ะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็น
อย่าให้นาหักให้นะ
ยกมาหักมา
อย่าให้นาเอ้ายกมา
จะเอาแต่หัวเลย
หักเอาเดี๋ยวเขาจะหักแต่หัวให้ไม่มีเนื้อ
ซื่อเนาะ คนซื่ออะ
จับหน่อย
จับจับจับ
จับตรงนี้เออ
เขาจะหักเอาครึ่งตัว
ร้อน
ร้อนอ่ะ
ร้อน
ช้อนไงช้อนสับละเอ้ย
เอ้า ว่าทำไมฉลาดจังวะกินปลาแท้
เนาะ
ๆว่าแหละ
แต่ให้กินหมดบ่อมันจะฉลาดนะ
ให้กินหมด ทั้งตัวก็ไม่โอ้
ถ้าก็บอกกินปลาฉลาดจะไปมุดกินลงที่บ่อน้ำเลย
หักไม่ไหวอ่ะ
ไม่งั้น
โอ้
มันหักไม่ได้อ่ะ
หมีอ่ะมันพี่แตนหมีอะมันกินปลาแซลมอนมันก็จะลาตายสิ
เหรอ
ปลาแซลมอนยังตัวใหญ่อยู่ไม่เห็น
หมีมันฉลาดเด้ เออ หมีมันฉลาดได้สู
ไม่ได้ดูกันนานแล้วเนาะ
หนูมีสารคดีอยู่
สารคดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
งูจะตายเห็นไหมวิ่งไล่จับปลาไม่ได้สักตัว
ร้อน โอ้ยมันฉลาดมันรู้หน้าปลามันรู้ว่าแซลมอนมันจะขึ้นมาหน้าไหนมันมารอเลย มันมารอมันนอนเอาท้องมันอดเป็นปีๆนะ
ฮะ
มันจะมากินแซลมอนอ่ะ
ไม่ใส่
ก็ถือศีลไง กินจนอิ่มไปครั้งหนึ่งแล้วเขาก็ถือศีลนานกว่าจะได้กิน
ก็บอกมีจำศีล
จริงเหรอ
เวลามันไปถือต้นไม้ก็ดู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 แล้วมันก็ดมกลิ่นมันก็เยี่ยวใส่แล้วกลับมันจะมาตรงนั้นใหม่
อืม
เสือไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
มีเหมือนกัน
หมี
เหรอ
อืมหมีหมาเหมือนกันแหละพวกเนี้ยพวกสัตว์พวกเนี้ย
โอ้
หมาเหมือนกัน
อันพี่น้องจะไหนก็ขอบคุณหลายๆเนาะเขาจะคุยกัน
ประเภท ประเภทไอประเภทไอสัตว์ยกขานี่เหมือนกันหมดเลยนะ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับคนที่เขามาเบิ่งแล้วพี่น้องมากินซุปหน่อไม้น้ำกันแล้วก็เป็นปลากระพงขาวน้ำกันแก้ข้าวเหนียว กินแล้วก็สิทาอืดใส่กันพี่น้องจะไหนก็ขอบคุณหลายๆเนาะ
ถ้ามันกรอบอะเนาะ
จะไหนก็ค่อยพอกันรอบหน้าเลยพี่น้องว่าจะกินอย่างเนาะว่าจะกินว่าจะไปจังใดพี่น้องโอเคเนาะ
ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วเนาะ